ล่าสุดครับลูนี่เนี่ยตอกกลับนะครับดอกนี้เนี่ยมีสะดุ้งเลยครับไม่นานมานี้นะครับนะผมเพิ่งได้รับข้อความจากแฟน manchesterunited นะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนพูดให้สโมสรเนี่ย ขายรัสมุสฮอยลุนออกไปแล้วตอนนี้เขากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับกับนาโปลีเขาอยากให้ผมรู้สึกเสียใจ โดยลูนี่เนี่ยก็ได้กล่าวว่า แต่เพราะผมจริงเหรอมันเป็นเพราะผมจริงเหรออะไรประมาณนี้ครับถ้าคำพูดของผมมีอิทธิพลมากขนาดนั้นจะมีรูเบนอมูริมไว้ทำไม ผมมองว่ารัสมุสฮอยลุนเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นนะครับก่อนทั้งเซิร์ซี่แล้วก็ โอ บี และ ก่อนที่สโมสรเนี่ยนะครับจะซื้อทางด้านของเชสโก้ด้วยซ้ำถ้าเขาเล่นในฟอร์มแบบนี้ ที่ทำกับนาโปลีตั้งแต่ตอนอยู่ manchesterunited คุณคิดว่าทีมเนี่ยจะปล่อยเขาออกไปปะล่ะ ไม่มีทางเลยเขาคงกลายเป็นตัวหลักของทีมทันที ซีซั่นที่แล้วแทบไม่มีใครแย่งตำแหน่งเขา ด้วยซ้ำเขาเนี่ยควรจะโชว์ฟอร์มแบบนี้ได้ตั้งแต่อยู่กับยูไนเต็ดแล้ว ผมไม่ได้จะดูถูกใคร แต่ manchesterunited มีแฟนบอลทั่วโลกมากกว่านาโปลีเป็นสิบ สิบเท่าดังนั้นคุณต้องรับแรงกดดันมากกว่านั้นสิบเท่าเช่นกัน ถ้าอยากเล่นให้สโมสรแห่งนี้ คุณรู้หรือไม่ ผมเคยยิงประตูให้กับ manchesterunited มานับไม่ถ้วน แต่ผมโดนใบแดงในเกมกับเวสต์แฮมครั้งเดียว สื่อกลับพาดหัวข่าวว่าเวลูนี่จบแล้ว โชคดีที่ตอนนั้นโซเชียลมีเดียเนี่ยยังไม่บูมเหมือนทุกวันนี้ไม่งั้นผมคงโดนถล่มยับแน่ เวลูนี่ครับนะกล่าวในรายการเวลูนี่โชว์ทาง บี บี ซี นะครับอ่ะนะครับโหแต่แต่ก็จริงนะ ที่ลูนี่พูดเนี่ยผมก็มองว่ามันก็มีส่วนนะครับถ้าโชว์ฟอร์มดีทีมทีมก็คงไม่ปล่อยออกไปนะครับแต่ปล่อยออกไปแล้วได้ดีเนี่ยนะครับอย่างผมเป็นแฟนผีนะผมก็ยินดีด้วยนะครับออกจากผีได้ดีทุกคนนะครับมีให้เห็นเยอะ อ่ะนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาครับพี่ๆ